ครับวันนี้ก็จะมาถ่าย ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่สนใจโต๊ะวงเดือนนะครับผมนี่ผมจะวัดความสูงของโต๊ะนะครับ อยู่ที่80นะครับ80เซน นะครับ แล้วก็ ความกว้าง อยู่ที่54นะครับ54แล้วก็ความยาวนะครับความยาว วัด ถึงลูกกลิ้งนะครับ ความยาววัดถึงลูกกลิ้ง นี่1เมตร 1 เมตรเท่าไหร่1 เมตร 16 เซนนะครับ นี่1 เมตร 16 เซน จากลูกกลิ้งนะครับจากลูกกลิ้ง อันนี้ใบวงเดือนที่ผมใช้นะครับนี่9 นิ้วนะครับใบวงเดือนที่ผมใช้ไม่ถึง9 นิ้วก็8 นิ้วหน่อยๆนะครับ นี่นะครับก็สนใจ นะสนใจก็โทรแล้วก็ เบอร์ผมก็ 0936047859 นะครับเป็น ID Line ด้วยนะครับผม ส่วนมูเล่นี้นะครับ ก็เอาไปเสริมเติมแต่งได้นะครับ ติดกับโต๊ะมาก็8 นิ้ว แต่ถ้าจะใส่14 นิ้ว12 นิ้วก็เพิ่มขึ้นไม่กี่ร้อยบาทครับผม นี่นะครับที่ฉากเขาก็มีเขียนไว้ให้นะครับ เวลาเราจะปรับนะครับ นี่ลูกกลิ้งนะครับผม นี่ อันนี้ชุดนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่นะครับเครื่อง Honda แท้ๆนะครับ13 แรง อันนี้ครับจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเชื่อมติดโครงไว้นะไม่ใช่เชื่อมนะโครงมีโครงขาตั้งนะครับขันน็อต เราจะใช้ก็จะถอดไปประกบนะครับ นี่ จะมีรูน็อตอยู่ ตัวนี้จะขันเพื่อปรับสายพานนะครับให้ตึง อันนี้ยึดให้แน่น นี่นะครับจะใส่ตรงนี้นะครับตัวนี้ เข้า เป็นตัวปรับสายพาน อันนี้ก็รูน็อต4 ตัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เพียงแค่นี้แหละครับผม นี่ ไม่ได้ขายลูกนี้นะครับ <laughs> ลูกนี้ลูกที่ใช้อยู่นะครับผม ความยาวก็1 เมตร 16 เซนครับ1 เมตร 16 เซนจากลูกกลิ้งถึงลูกกลิ้งอีกฝั่งนะครับ ความกว้างก็54 เซนนะครับ ความสูง80นะครับ นี่ครับวัดกันให้เห็นเมื่อตะกี้นะครับ